การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังอยู่กันที่หน่วยที่ 7 นะคะ รูปหลายเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่คุณครูว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ละนะ อ่ะ มาดูเทคนิคการดูนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราจะใช้เทคนิคนี้ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนดูว่าเขาเนี่ยไม่บอกความยาวของด้านของรูปสี่เหลี่ยมมาให้ แต่ในรูปเนี่ยเขามีเส้นทแยงมุมมาให้ แล้วเขาก็มีส่วนสูงมาให้อ่ะครูพูดอะไร เขามีเส้นทแยงมุมมาให้ คือเส้นนี้ บทที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วว่าเส้นทแยงมุมคืออะไรถูกต้องไหมคะ บทที่แล้วมีเส้นทแยงมุม2เส้นนะอ่ะแต่พอมาเข้าสู่เรื่องนี้ ตอนนี้มีเส้นทแยงมุมเส้นเดียว แล้วก็มีส่วนสูงมาให้2ฝั่ง ถ้าเห็นอย่างเงี้ยให้จำไว้ได้เลยว่า รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้สามารถแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้2รูป จริงๆปกติมันแบ่งได้อยู่แล้วถูกต้องไหมเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ของโจทย์ว่าเขากำหนดอะไรมาให้เรา เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะกำหนดความยาวของเส้นทแยงมุมมาให้กำหนดส่วนสูงของทั้งสองฝั่งมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยว่าถ้ามีแบบนี้มาให้เนี่ย นักเรียนแบ่งให้มันได้เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป ทีนี้รูปสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยพื้นที่ง่ายมากก็คืออะไรคะ เศษ1/2คูณความสูงแล้วก็คูณความยาวของฐานอ่ะตอนนี้มาเริ่มแบ่งก่อน รูปแรกเขาบอกว่าได้สามเหลี่ยม A B D สามเหลี่ยม A B D ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปนี้เลย รู้ว่านี่ค่ะ ความยาวของด้าน DB เท่ากับ6เซน ความยาวของด้าน DB คือด้านนี้ใช่ไหมครูเขียนลงไปให้เลย6 ซม เพราะฉะนั้นรู้แล้วแหละว่าฐานของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปคือ6ใช่ไหม สูงของรูปสามเหลี่ยม ABD สูงอยู่นี่จ้ะ3 เพราะนั้นใส่สูตรได้เลยเศษ1/2คูณความสูงคูณฐานเท่ากับเท่าไหร่ ใส่สูตรแล้วคิดเลขได้เลย พอมาเข้าสู่สามเหลี่ยมรูปที่2รูปที่เหลืออยู่ รูปที่เหลืออยู่คืออีกฝั่งนึงคือฝั่งนี้ ฐานใช้ด้วยกันถูกต้องไหมคะฐานใส่ 6 เหมือนเดิมใช้ด้วยกันส่วนสูงใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ได้ต้องดูส่วนสูงของเราของเราคือ2คูณกับเศษ1ส่วน2คิดเลขออกมาได้6เอามารวมกัน ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อนักเรียนคิดรูปย่อยย่อยย่อยแล้วเนี่ยอย่าลืมเอามันมาบวกรวมกันเพื่อให้เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหญ่9มาบวกกับ6เท่ากับ15ตารางเซนติเมตรนะคะอันนี้คือจบการอธิบาย เข้าสู่ ช่วงการทำแบบฝึกหัด ที่สั่งไว้ในหน้า 66 ครูสั่งไว้ในหน้า 66 สั่งข้อ 1 3 และ 5 1 1 มองสามเหลี่ยมออกเป็น2รูปไหมคะ เขาให้กคมายาว6เซนก ค นี่เรียกว่าเส้นทแยงมุมหลักแต่เมื่อมันทแยงผ่านกันมาอย่างนี้มันทำให้มันกลายเป็นฐานของสามเหลี่ยมหลักเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมกขค ก็จะมีพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่ของมันคือเศษ1ส่วน2คูณอะไรคะสูงเท่าไหร่ 2.5 คูณสูงเท่าไหร่ คูณฐานเท่าไหร่คูณฐานเท่ากับ6นะ สามเหลี่ยม ก ง ค ก็เป็นอะไรเหมือนกันเศษ1ส่วน2เหมือนกันแต่สูงเท่าไหร่ สูง 2.5 อีกเหมือนกัน แล้วก็ฐานเดียวกัน เสร็จแล้วก็จะต้องทำไมสี่เหลี่ยมก ข คงจะได้มาจากสามเหลี่ยมกขค บวกกับสามเหลี่ยมกงค ใช่ไหม มาดูตัวเลข เฉลยตรงกับที่ตัวเองทำมาไหม สามเหลี่ยมแรกกขค ได้ 7.5 สามเหลี่ยมที่2ได้ 7.5 ต้องได้เท่ากันนะเพราะว่าเลขมันเหมือนกันเป๊ะนะ เพราะฉะนั้นเอามารวมกันได้15ตารางเซนติเมตร เฉลยข้อ3ดูรูปข้อ3ก่อน ข้อ3หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ไม่ใช่คางหมูนะเพราะมันไม่ตั้ง มันไม่ขนาน แต่ทีนี้มันให้ CS มา CS เนี่ยถือเป็นฐานได้ของรูปสามเหลี่ยม2รูปใช่ไหมคะ CS เนี่ยยาว16ของฝั่งนี้สูง12ของฝั่งนี้สูง9ไปดูคิดเลข มา รูปแรก CSA CSA คือสามเหลี่ยมด้านบน ด้านบนนะ สามเหลี่ยมด้านบน แล้วเราจะมี สามเหลี่ยมด้านล่างถูกปะ อันนี้คือของด้านบน รู้แล้วแหละฐานเป็น 16 อันนี้กำหนดมาให้สูงเป็น 9 คูณกับเศษ1ส่วน2อันล่าง CSH ฐานเท่ากัน 16 สูงของอันนี้เป็น 12 ใช่ไหมคูณกับเศษหาร 2 เสร็จแล้วเอามาบวกรวมกันได้ 168 ตารางวา นักเรียนดูด้วยนะ เขาเขียนหน่วยอะไรมา เขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เซนติเมตรเสมอไปนะคะ ข้อสุดท้าย รูปที่ 5 อันนี้เป็นอะไร เป็นรูปว่าว เป็นรูปว่าวที่ไม่บอกด้านมา ใช่ไหม แต่บอก ความยาวของเส้นทะแยงมุมมา ชม อยู่ไหนชมอยู่นี่ค่ะชมอยู่นี่ค่ะ ยาว 6 เซน แล้วก็บอก จอดอมาค่ะ ว่ายาว 2 เซน นักเรียนว่านักเรียนควรจะแบ่งครึ่ง สามเหลี่ยมยังไงดี บนล่าง หรือว่าซ้ายขวา เฉลยให้ สามเหลี่ยมที่นักเรียนควรจะแบ่ง คือ ซ้ายขวา ซ้ายขวาหมายความว่า นี่ซ้าย นี่ขวา นะ เราควรจะแบ่งรูปสามเหลี่ยมออกเป็นแบบนี้นะ มองให้เป็นสามเหลี่ยมนะลูก <laughs> รูปแรกคือชอ จอมจอชอมคือรูปนี้ อันนี้คือรูปที่1มีพื้นที่เท่าไหร่ ก็ตามที่เขากำหนดมาให้ เขากำหนดมาให้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม ถูกแล้ว นั่นคือความสูงของมัน กำหนดมาให้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ขีดสัญลักษณ์มาให้ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่คิดตัวเลขออกมาแล้วได้เท่ากันนะคะ ก็คือมีฐาน 6 มีสูง 2 แล้วก็คูณด้วยเศษ1ส่วน2ได้ 6 และ 6 บวกกันออกมาเป็น 12 นะคะ อันนี้คุณครูถึงได้บอกว่า มันค่อนข้างที่จะง่ายนะ มองให้ออกแล้วก็คิดด้วยสูตรของสามเหลี่ยมเอามารวมกันก็จะได้ของรูปใหญ่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะ สวัสดีค่ะ